ชอบก็บอก ไม่ชอบก็บอก ไม่ต้องกลัวหรอกเรื่องละคนละค่ะ ซุปหน่อไม้ส้มเลยค่ะ ซุปหน่อไม้ส้มสิให้แซ่บ ต้องกินกับอันซุมหืนๆ พี่น้อง หืนๆ นี่หมายความว่า ส่วนมากคนไทยเฮาน่ะค่ะ สิบ่ค่อยชอบกินผักกัน แล้วก็มองข้าม มองข้ามที่แบบว่า ที่เป็นเฮิร์บ เป็นอาหารไทย รุ่นพ่อแม่ปู่ย่าตายายเพิ่นสอนเฮากินน่ะค่ะ คนไทยเดี๋ยวนี้สิบ่ค่อยกินกัน รุ่นข่อยนี่ก็คือบ่ค่อยกินกันแล้วจ้ะพี่น้อง รุ่น 41 ปี แต่ว่าข่อยเป็นคนที่กินไงคะ ข่อยเป็นคนที่รณรงค์ ยิ่งข่อยมาอยู่เมืองนอก ข่อยก็ยิ่งไม่ต้องการการกินของเมืองนอก ข่อยต้องการการกินของบ้านนอก ซุปหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ส้มบางคนก็ยังบ่รู้ว่าใส่ปลาร้าบ่ ปลาร้าใส่ได้ ใส่บ่ได้ มันขึ้นอยู่กับความชอบค่ะ ใส่ก็ได้ บ่ใส่ก็ได้ หมากแรดิช แอนเดรสบอกว่าเธอต้องใส่หมากแรดิชตลอด เพราะว่าอันเขาสิบ่ได้ก๊อปปี้รูปเธอได้ เพราะว่าเธออยู่เมืองนอก มันจะมีหมากแรดิชตลอด หยิบ มันจะมีหมากแรดิชตลอดเลย ผัวข่อยเว้ย ผัวข่อยบ่ธรรมดาเด้อค่ะ สุดสวาทขาดใจข่อย บักบวบ บักซูกินี่ บักบวบ บ่ต้องคิดอิหยังมากมายค่ะ กินในสิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เราไม่ชอบ เราก็ไม่ต้องกินมัน ไม่ต้องมาฟังยายนีว่ายายนีหัดให้กินผักอย่างนี้ ไม่ต้องมาสนใจค่ะ เพราะว่าการกินผักบ่ได้ฆ่าคนตาย แล้วก็การกินผักมันขึ้นอยู่กับความชอบไผความชอบมัน บักพริกหยวก เห็นบ่ บักพริกหยวกข้อยก็ย่างเด้ค่ะ ข้อยมักกิน เห็นบ่พี่น้อง ลิ้นข่อยก็เป็นไปจั่งซั้นจั่งซี้ล่ะ มันเป็นมาแต่เด็กน้อยพี่น้อง ซุมื้อนี้เขียนภาษาไทยบางโตก็บ่ออกเด้ค่ะ บักพริกหยวกจ้า พริกหยวก เอ้ย ย่างๆ เนี่ยพี่น้องเอ้ย เข้าปาก เผ็ดจักหน่อย เอ้ย แซ่บ ข่อยบ่ออนซอนดอกอาหารนั่นวัยรุ่นสมัยนี้ ข่อยบ่พิศวาสขาดใจโคตรแม่มันได้หยัง ไปกินอาหารอีสานบ้านเฮา กินก็ได้ ไม่กินก็ได้ โอ้ หน่อไม้ส้ม อาหารอีสานบ้านเฮาแซ่บแซ่บ ปอบสวีเดนค่ะ